สวัสดีครับพ่อครับ ช่องบ่าว ตจวเป็นช่องน้องใหม่ครับ อัปเดต มาถ่ายวาวชีวิตคน ตจวครับเช้าๆ นี้ประมาณ6:45ครับ มาเบิ่งครับผม ไม่มีเด็กน้อยแล่นวาวอยู่นี่3-4คนครับ เด็กน้อยแล่นวาว กำลังสิลงกับสาวดวงหนึ่งแล้วนะครับ ดวงนี้สาวลงมาคนเจ้าสาวจับต้องให้เบิ่งจังได๋ครับ มื้อนี้ก็เจ้าแล่นไป6ดวงเอาลงแล้ว3เหลือวาวอยู่แค่3ตอนนี้ก็6:50ไปแล้ว ตัวนี้เป็นสาวจับต้องครับ เหลืออยู่3วาวขาลงแล้วครับเหลือวาวแม่ลูก <coughs> ไปใส่แล้ว กำลังไหลลงมาครับ
ตัวหางของเลยบาดนี่เอา ว่าแล้ว
<laughs> ตกใส่ขิงหัวติ โอ้ยจังได๋ค่อยว่าตกใส่ขิงหัว
ว่าเขามีแต่ว่าเอาลากดาวขี่ม้าของมันลากดาวขี่หัวตัวนั้น
เหลืออยู่ดวงเดียวเลยครับบาดนี้ลงไปแล้ว2โอ้ครับเหลืออยู่ดวง เป็นวาวอีขาครับ ลงหมดแล้วเหลือดวงเดียวครับโอ้มาสวยโพดครับมื้อนี้มาสวย
มาสวยเกิน
ยังว่ามาสวย พวกนี้ก็กูตะเศร้าเกิน
บ่รู้ดิ
<laughs> แม่เวี่ยมจับว่าวยกขึ้นข่อยนะข่อยถ่ายรูปอะ